Ladies and gentlemen, the show starts in 3, 2, 1, go.
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ณภัทรนามศรีฐาน ที่เคารพนะครับ แล้วก็ ต้องขออนุญาตเรียนว่าเป็นสตาฟเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ทางด้านฟุตบอลซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติ กับสถาบันการศึกษา หรือเราใช้คำว่า ศูนย์พัฒนากีฬามหานครขอนแก่นในวันนี้ ก็คงเรียนอย่างนี้นะครับเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ณภัทรก็คงได้พูดถึงแนวทางที่อยากจะพัฒนา และก็จะคัดเลือกนักศึกษา เพื่อเข้าไปสู่ความใฝ่ฝันที่เราต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราได้คุยกันก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยกีฬาจะสามารถสร้างอาชีพให้กับพวกเรา แต่กีฬานั้นเนี่ยเราก็คงจะเล่นได้เฉพาะเท่าที่เรามีกำลังมีร่างกาย แล้วก็ มีความฟิตความซ้อมที่จะสามารถดำเนินการไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องควบคู่ไปก็คือเราจะต้องมีเขาเรียกว่าการ ส่งตัวเองขึ้นไปสู่การพัฒนาในเรื่องของอาชีพ นั่นก็คือการศึกษา นั้นวันนี้ก็เลยได้คุยกับท่านอาจารย์ณภัทรนามศรีฐานว่า เรามีสถาบันการศึกษาอยู่ 4 แห่ง
ก็คือที่ขอนแก่นก็จะมีขอนแก่นบริหารธุรกิจอยู่ที่ถนนกสิกรทุ่งสร้าง แล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีนครขอนแก่นที่นี่ แล้วก็ที่จังหวัดเลยนะครับก็มีเทคโนโลยีบริหารธุรกิจชัยภูมิ
ก็จะมี อีสานบริหารธุรกิจ ทั้งสี่แห่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการส่งเสริมเรื่องการศึกษา แต่เราก็คงไม่อยากให้พวกเราเรียนอย่างเดียว ก็เลยอยากให้เรามีการศึกษาเข้ามา
ก็ติดถึงทีมชาติ นะครับ แล้วก็ มีทั้งคุณวุฒิจบปริญญาตรีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์เล่นกีฬา เราก็เลยอยากจะตั้งนักศึกษาให้มีจุดอย่างนี้ครับ มีการศึกษาที่สูง มีทักษะการเล่นกีฬา จึงเกิดการใช้คำว่าศูนย์พัฒนา กีฬามหานครขอนแก่น วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ณภัทร นามศรีฐานเป็นอย่างสูง แล้วก็ทีมงานของท่านอาจารย์นะครับ ที่ทราบมีทั้งประธานสโมสร
คุณชันชัยพิสุทธิ์
หนองบัวลำพู FC ซึ่ง ถือว่าเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จ เราได้ประธานสโมสรวันนี้คงจะให้แนวความคิดกับพวกเรานะครับ แล้วก็มีอาจารย์หลาย ๆ ท่าน เราคงเห็นบรรยากาศนะครับ วันนี้บรรยากาศอากาศดีมาก ก็คงจะให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จ ก็ขอให้ นักกีฬาหรือนักศึกษาที่มาคัดในวันนี้จงประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีวันข้างหน้าคงจะได้เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ณภัทรนามศรีฐานสร้างกีฬาให้ตามที่เราฝันตามที่เราคิดแล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่องการศึกษาในวันข้างหน้าแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ดร.อัษฎางค์แสวงการนะครับผู้บริหาร วิทยาลัยมหานครเทคโนโลยีมหานคร นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับคณะนักฟุตบอล นะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา ร่วม นะครับพิธีการคัดเลือก นะครับ นักกีฬาฟุตบอลที่จะเข้าสู่อันมีเกียรติและก็มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับของจังหวัดขอนแก่น นะครับ ก่อนที่เราจะ ได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลที่มีคุณภาพที่ดีนั้นนะครับ จึงใคร่ขอให้แนวคิดน้องๆนะครับที่จะมาร่วมคัดเลือก เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลของวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับอันดับแรกนะครับ เราต้องมีเป้าหมายนะครับเราต้องมีโกนะครับมีเป้าหมาย นะครับเป้าหมายอาจจะประกอบไปด้วยหนึ่งเรื่องของการศึกษา เป็นหลักหรือเป็นรอง นะครับเรื่องที่สอง ต้องเป็นในเรื่องของการกีฬา นะครับเมื่อมีเป้าหมายแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการเตรียมตัวที่ดี เตรียมเข้าสู่สังคมกีฬาฟุตบอล นะครับเตรียมเข้าสู่ สถานศึกษา ที่มีคุณภาพ